สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันกับวันที่ 2 ของงาน IAmGen M นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็ทำเป็น EP 2 ไปด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากิจกรรมเยอะนะ แล้วก็เลยคิดว่าซอยคลิปดีกว่านะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ ที่เราจะต้องไปงานนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 10 เกือบ 11 โมงละ ซึ่งผมมาเป็นกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A จะให้ไปสนามแก่งกระจานตอนถึงนู่นประมาณเที่ยงนะครับผม เพื่อรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันกับกลุ่ม B นะครับ ซึ่งกลุ่ม B เนี่ยไปนะ8โมงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสนามกันอยู่นะครับผมก็เขาให้แยกกันไปครับ เราก็เลยขับแยกกันไปนะครับ ก็ขับเป็นแก๊งๆเราไปเป็นแก๊งๆไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากิจกรรมงาน IAmGen M ของวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ติดสติกเกอร์รถหน่อยนะฮะ ต้องขอมือของทีม Performance เต่ามาทำนะฮะ มือผมไม่นิ่งพอ <laughs> แต่ยังไงก็ยับครับ ต้องให้คนนี้แปะฮะ เนียนฮะ เนียนกริปเนียนกริป ครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามแก่งกระจานนะครับ ตอนนี้น้องเกวีได้ติดเบอร์นะครับ เบอร์ 14 นะครับ ผมต้องบอกว่าคิดถูกมากเมื่อเช้าที่ล้างรถไม่งั้นติดไปนะ เช็ดกันยาวครับ <laughs> เพราะว่ารถเลอะมากเมื่อวานเข้าป่ามานะครับ วันนี้เรารถเลยเงาหน่อยนะ แต่ว่าสุดท้ายวิ่งมาหน้าเลอะหมดเลยอ่ะ โดนหินดีด โดน M4 เขาดีดนะฮะ เราแซงเขาไม่ได้ครับ รถเขาแรงกว่าเรา อันนี้นะครับเขาขับสลาลอมไอ้จิมนาแข่งกันนี้อยู่นะครับคือการออกตัวล้อก็ฟรีแล้ว โห เป็นทางฝุ่นทางหินนะ แต่แบบรถเอาอยู่มากอะ X5 X4 เอ้ย X3 นี่ X3 M50 นะครับผมแม่งพูดผิดพูดถูก ตื่นเต้นอยู่ โห โห โหดมาก สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราได้ลองขับกันเนี่ยแหละ นี่นะครับ มีหมวกให้ด้วยครับผม นี่ และที่สำคัญหมวกครับ มีชื่อด้วยนะฮะ สุดยอดนะฮะ อันนี้ให้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงต้องลงสนามอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยมองว่าเขาให้ไว้ดีกว่านะครับ นะฮะมีถุงให้ด้วย ถุงเงินสวย ฮะ มีการรูป มีรูปคำ
มันเปิดปิดไม่ได้นะ
ฮะ
เปิดปิดไม่ได้นะ
มันเป็นไม่ได้ ใช่ เขาบอกให้อันนี้ออกไปเลย ออกได้ อันนี้ก็หาหวยอยู่นะฮะ <laughs> กลุ่มแรกครับ ออกแล้วครับ รถพร้อมแดงทุกคนนะฮะ รถแรงๆทั้งนั้น เรายังนี่ เราลูกสองครับ เรากลุ่มสอง ถึง8ครับ ถึง8เรา2ครับ
เดี๋ยวนะออกที่เราเอาคันแรกเนี่ย
พี่เชคันแรกครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจี้ครับ
หัวแถวบอกแล้ว
เดี๋ยวเราจี้ครับไม่ต้องห่วง
หัวแถวบอกแล้ว
เป็นตามคันที่10ไว้นะครับจำไว้
รอบแรกๆอ่ะอยากได้ข้างหลังก่อน จะได้รู้ลาย
เสียงเร้าใจทั้งสองคนเลยครับ
เอามาแล้วครับอันนี้เราเตรียมตัววิ่งนะครับ อย่างเดียมเหนียวนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูลายก่อนนะครับผม ใส่หมวกพร้อมนะครับหมวกที่ให้มานะครับมีชื่อผมด้วยนะ
โอเครถหลีกขยับครับ
เดี๋ยวไปดูลายกันนะครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ตามมาเลย ชิดซ้ายเด็กที่2นะครับ สำหรับโค้งนี้เราจะแบ่งเป็น2เอเนะครับ มาโค้ง S1 อีกสักรอบครับ ออก S1 นะครับวิ่งกลางเลนนะครับประคองรถกลางเลน เพื่อที่จะเข้าขวา S2 นะครับ แล้วเราจะมองเห็นเป็นเส้นทางตรงเลยนะครับตรง S2 เป็นเส้นตรงนะครับเข้าหาจุดเบรกของเรานะครับ เห็นไหมครับถ้าเราวาดลาย racing line มาถูกนะครับรถเราจะ หักวงในน้อยมากๆนะครับ
เมื่อกี้เราเรียนลายไปแล้วนะครับจริง มันก็คือลายเดิมครับเพราะจริงๆผมกับสายเก่งอาจารย์ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกอยู่แล้วครับก็น่าจะ ครั้งที่3แล้วนะจริงๆก็จำลายได้แล้วล่ะก็บอกเลยว่า ตรงกับที่เราเรียนรู้ลายกับพวกแก๊งที่เรามากันนะครับผมก็คือลายของ instructor กับลายของเราอะตรงกันเป๊ะเลยนั้นแสดงว่า ไม่มั่วครับดีของจริงครับผมเดี๋ยวเราไปวิ่งลงจริงๆกันแล้วตอนนี้ขออนุญาตไม่ถ่ายคลิปนะเพราะลงจริงแล้วมันไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู หลังจากนี้อีกทีแล้วกัน โอ้ยวิ่งเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าผลงานรอบนี้สนุกครับปรากฏน็อกรอบ เนี่ยก็ต้องสั่งสมมานิดนึงนะครับเพราะว่าเราขับสนามนี้มารอบที่3แล้วนะครับ แต่ที่สะใจสุดครับแซงพี่เชนครับแต่พี่เชนลายดีมากนะพี่เชนไทเวิร์กลายโคตรดีนะ เฮ้ยกว่าจะแซงได้นี่นานมาก ไปแล้วครับคนแรกนะครับในกลุ่มเรานะครับเรามาแช่งให้เขาได้เวลาเยอะๆกัน ไปโอ้ย โอ้เสียงได้โอ้เอาโดนไพลอนไปแล้วนะครับหนึ่ง ลายสวย
ต้องละเอียด 99.99
โอ้โหหลุดเยอะโอ้ยยังดียังติดครับได้อยู่ เดี๋ยวรอดูเนี่ยฮะ ทะลุครับไม่ได้เวลา NF นะครับ มาดูพี่โลมนะฮะ จอดเอียงเลยนะครับเพื่อรอพุ่งไปพลันแรกนะฮะเขารู้ทาง launch control เลยนะครับลองดูพี่โลมครับไปแล้วครับรอบ2พี่โลม พี่โลมแห่งบาดัสนะฮะ เอาละครับเอาละครับ ตัวแทนบาดัสนะฮะ <laughs> ห้ามหลุดนะบาดัส เอ้ยเวลาดี1678โอ้ย นี่ก็ไม่ยอมนะครับ
ปากกระหม่อมพี่ปากกระหม่อม แล้วก็ อันนั้นมันต้องอ้อมก่อนเป้เข้ามาก่อนเลยเป้ไม่ได้เข้าไง มันจะมีอันฟ้าเนี่ยมันต้องเลยเนี่ยอีกอันนึงเนี่ย เนี่ยเลยอันนี้นั่นแหละก็ เข้าไปก่อนเลยใช่ใช่
อันนี้นะครับรางวัลครับสำหรับคนที่ จิมข้างหน้าเมื่อกี้นะครับได้1-8นะครับโดยที่1-4ได้ M2 ขับนะครับแล้วก็6-8นะครับเอ้ย5-8ได้มินินะครับ JCW นะครับผม จะบอกว่าคนสุดท้ายที่ได้อันดับ8นะ 16.94 นะครับ ผมได้ 17.07 เลยจบครับอดครับ <laughs> เซ็งเลยอ่ะ นี่นะครับแก๊งคนที่เขาได้ M2 ขับนะครับ เนี่ยซัดกันไม่ยอมปล่อยเหมือนกันนะครับ <coughs> ฟังเสียงเครื่องฮะ <coughs> โอ้โห โอ้โหสุดนะครับ ส่วนมินิครับ มินิจะมาแบบ เงียบๆนะครับเพราะว่าไฟฟ้า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับเมื่อกี้เสียงสุดแล้วนะมาฟังเสียงเงียบๆกันบ้างนะฮะ JCW ดีเนี่ยเสียงล้ออย่างเดียวนะครับ โอ้โห อันนี้หลังจากที่เรานี่นะครับ วิ่งเสร็จก็มาถ่ายวิวนะฮะสวยๆนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะฮะเอาทุกคันขึ้นมาจอดสวยๆถ่ายกันนะครับ นะครับวันนี้ก็จบงานนะครับกับ BMW นะครับ I am Gen M นะครับผมก็ จบงานอย่างกระจายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับโรงแรมกันนะครับผม ขอปิดคลิปนี้แล้วกันนะครับจะบอกเลยว่ากิจกรรมอันนี้นี่ BM จัดได้สุดยอดมากนะครับมันมากยอมรับจริงๆว่าเจ๋งจริงนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Subscribe to my channel.